มายแอนนัท
ชายเกิลตกมาที่ไหนเนี่ย
ไม่พาบันนี่ขึ้นไปด้วยสิโอ้ย
เอา <laughs> เธอระวังนะอยู่ข้างล่างระวังสัตว์ประหลาดออกมาจากประตู
อาจจะไม่อยากคุยด้วยเลยเนี่ย
มุงงุยมุงงุยมุงงุย
จะไป เลยเนี่ยบันนี่โกรธมากเลยนะขอให้
<laughs> ขึ้นมาสิ
ฟ้าทำโทษชายเกิลอย่างหนักหน่วงเลย
ไม่มีทางไม่มีทาง
ว้า
โอ้ ไม่นะบันนี่พระทำโทษฉันแล้วเหรอเนี่ย
ทำไมบันนี่ต้องโดดด้วยล่ะ ไป
เมื่อกี้ เมื่อกี้พระทำโทษฉันอย่างหนักมากเลยนะบันนี่
บันนี่ก็โดนนะแต่ว่าสงสัยพระทำโทษแค่ชายเกิลแหละแต่ว่านี่เผลอโดนลูกหลงไปด้วย
เฮ้ยหรือไม่อีกอย่างพระทำโทษเราสองคนแต่ว่าทำโทษทำไมนะฉันก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
บันนี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยทาลิปอย่างเดียว
ทาลิปอย่างเดียว
ถูก
<laughs>
<laughs> หัวเราะแบบมันไล
เอ้ยแต่ว่าตอนนี้เธอมาอยู่กับฉันข้างบนนี้แล้วเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เธอมาได้ทันเวลาพอดีชายเกิลอย่าขยับไปริมเข้ามาหน่อยอย่าไปโดนริมเดี๋ยวมันกระโดดใส่นะกระโดดใส่นะ
เอ๊ะ ถอยหลัง ถอยหลัง ถอยหลัง
กัดนะเจ้าตัวเนี้ย ไม่โดนหรอกเอวเอว
ไม่โดนหรอกเอ๊ะเฮ้เฮ้เฮ้ไม่โดนไม่โดนใช่ก็รู้แล้ว
ไม่โดนเอวเอว เราวิ่งไปทางนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ไปไปไป
ไปชายเกิล ไป
ไปดีกว่าไปดีกว่า
งาดูสิมันต้องเดินเข้ามาในเขาวงกตดูสิ
<laughs> ตลกจังเลยอยู่ไหนแล้วน่าวันนี้เธอเห็นหรือเปล่า
นี่ไง
เออ
ตุ้ม เป็นไง
<laughs> ตลกนะ
สมน้ำหน้ามาไม่ทันหรอกไปไปไปชายเกิลว้า
<laughs> ยายายา
ยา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 ย
เอ๊ะหาย บันนี่ฉันว่านะมันคงถอดใจแล้วแหละเอ๊ะหรือว่าไม่ มันยังไม่ถอดใจเดินตามแล้วโยโอ้ตกใจโอ้ไม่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 
หัวเราะทีหลังดังกว่า เวเว เว
เออบันนี่
นี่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 ว้า
ว้าย
ว้า
ว้าย
ว้า
เอิ่ม มันยืนเฝ้าตัวฉันเลยนะบันนี่
ติดเล่นกันไงเราสองคนนะ
นั่นน่ะสิฉันว่ารอบเนี้ยเราต้องจริงจัง
ก็สมควรที่จะต้องจริงจังอะนะชายเกิล
บันนี่ตอนนี้ฉันตกลงมาอยู่บนกำแพงอีกแล้วน่ะแล้วมันก็มาแล้วเหมือนกัน
โอ้แม่เจ้ามันไล่บันนี่แล้ว
เอ้ยฉัน
วิ่งหนีดีกว่าไม่รอแล้ว
ไปก่อนนะเราต้องรีบไปหอคอย
ไอ้เจ้าเสื้อแดงเจ้าเสื้อแดงอย่าขวางเจ้าเสื้อแดง
ไปหอคอย
อย่าขวางเจ้าเสื้อแดงบันนี่จะวิ่ง
เจ้าเสื้อเหลือง เจ้าเสื้อเหลือง
ว่าพุ่ง
โอ้โอ้โอ้ตา
พุ่งว้ายโอ้พุ่งเร็วเกิน
โอ้บันนี่ เธอหล่นเหรอ
ไม่
เธออยู่ไหนน่ะเธอพุ่งไปไหน
บันนี่หล่นอยู่ในเขาวงกต
โอ้ไม
ปีน่ปีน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 
ฉันหวังว่าเธอจะรอดนะ
ปีนอยู่ปีนอยู่
โอ้โอ้โอ้ฉัน เฮ้ยฉันวิ่งไปก่อนแล้วนะฉันเห็นเธอปีนขึ้นมาแถวนี้เอ๊ะ
แล้วแจ็คก็จะขวางทำไมมันนี่ยืนไม่ได้
โอ้แต่ว่า
โอ้แม่เจ้าไปดีกว่า
ตอนนี้มันหลงมันนี่ฉันไม่เห็นมันแล้วน่ะ
ดีแล้วที่มันหลงชายเกิลเรารีบวิ่งไปหอคอยก่อนดีกว่าก่อนที่มันจะมาจัดการเรานะทุกคนเอาใจช่วยบันนี่กับชายเกิลด้วยการกดไลค์ได้นะ
โหย ใช่เลยใช่เลยแบบนี้เรียกว่าเราโกงหรือเปล่านะบันนี่
ไม่โกงมันมีทางให้วิ่งเราก็ต้องวิ่งนะชายเกิล
ใช่เลยคึบคึบคึบ
ถึงแล้ว
วันนี้ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะวิ่งในเขาวงกตได้อย่างปลอดภัยรวดเร็วขนาดนี้น่ะ
ว้าวถึงอย่างปลอดภัย นี่บันนี่ทำกำแพงเรียบร้อยแล้วว้า
<laughs> รอบนี้เราเป็น ตัวมารร้าย
ถูกต้องชายเกิลวิธีการเอาตัวรอดที่ดีก็คือเราไม่ควรที่จะเล่นตามกฎกติกา
ใช่ เขาเรียกว่าเรามีวติพานไหวพริบน่ะไหวพริบปฏิภาณ เออมันหายไปแล้วจริงๆด้วยโอ้กระโดดลงมาจากท้องฟ้าเหรอเนี่ย
โอ้ กระโดดมาจากไหนอะนั่นน่ะสิ มาได้ยังไงเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยบันนี่เธอระวังมันกระโดดใส่นะ ถอยถอยถอยมาถอยมา
ถอยเลยบันนี่ถอย
เอ เอฉันกำลังมองที่ข้างล่างก็ไม่เห็นนะอยู่ไหนนะเนี่ย
ว้าว
เอ๊ะ เธอเห็นมันไหม
ไม่เห็นได้ไงก็กระโดดอยู่ชายเกิล
เอ ว้าย
เห็นหรือยัง
เห็นชัดเจนแจ่มแจ้งเลย
แล้วจะไปยืนทำไมไม่เห็นแล้วจะไปยืนทำไมโอ้มันมาแล้วชายเกิล
โอ้ก็พอไม่เห็นนะสิก็เลย
โอ้ ดิฟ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 บันนี่ดิฟ
โอ้ โอ้โอ้ ทำไมมันตามชายเก้าล่ะ
อ้า ลวก
โหดจังเลยนะบันนี่นี่อุตส่าห์ใช้แผนโกงขึ้นมาหอคอยอย่างรวดเร็วแล้วนะ
ชายเกิลคนเดียวเลยบันนี่ไม่เกี่ยว
เขาบอกว่าตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไป เพราะฉะนั้นชายเกิลน่ะจะต้องรักษาตำแหน่งและตำนานไว้บนหอคอยนี้ให้ได้นานที่สุดพยายาม
มันต้องละเอียดมากๆแน่เลยนะ
หาอะไรละเอียดเสียงบันนี่อยู่แถวนี้แต่ตัวเธออยู่ตรงไหนน่ะ
มันต้องละเอียดเยอะแน่ๆเลยถ้าตำนานเนี่ยถ้าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำก็จะไม่ได้อะไรเลยอันนั้นคือทำแล้วเสียไปเปล่าๆ
เอ๊ะฉันเห็นเธอแล้วเธอยังเดินอยู่บนกำแพงอีกเหรอเนี่ย
โอ้ โอ้มันออกมาสองตัว
โอ้ สองตัวฉันก็ไม่หวั่นฉันจะต้องรักษาตำแหน่งและตำนานของฉันให้นานที่สุด ฉันจะอยู่บนหอคอยให้นานที่สุด
กระโดด
ส่วนบันนี่เธอระวังตัวดีๆนะ เอ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นมันกระโดดเข้ามาแล้วมันก็ ลงไปข้างล่างหนึ่งตัวนะ และอีกตัวหนึ่งมันหายไปไหนก็ไม่รู้น่ะ
ใช่ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยที่วิ่งอยู่เนี่ยได้กระโดดแล้วเนี่ย
เออโอ้มันตามเธอมายังไงล่ะ
มันตกไปแล้วมันไม่ฉลาดเลยโอเคบัดดี้สับขาหลอกเข้าไป
มันเข้ามาอีกแล้วมันเข้ามาอีกแล้วมันเข้ามาอีกแล้วมานี่ระวังระวังระวังตัวให้ดีๆระวังตัวให้ด
โบเบเลย อย่าแลมโบ้บัดดี้โว้ตกใจหมดเลย
ีๆเยอะโอ้โอ้ โอ้
ดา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 รัง
เตรียมโอ้เตรียมยิงยิงยิง
ว้า
ว้าว
ว
เฮ้ยระวังชายเกิลจะถอยก่อน <laughs> ฮ่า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 ชายเกิลลงมาก่อนมันจัดการชายเกิลไม่ได้ชายเกิลหลอกล่อมันอย่างด้วยแผนการของชายเกิลเองแหละ
ดีมากก็ทำต่อไป
ไอ้โอ๊ยตกกระจายหมดเลยเออโอ้
ทำดีแล้ว ทำดีแล้วทำดีได้แค่นั้นแหละ ชายเกิลเร็วเร็วเร็วเราควรที่จะวิ่งตามกติกานะฉันว่ารอบนี้นะเพราะว่าตอนที่มันโผล่ปกติมันต้องโผล่มาจากประตูนี้ใช่ไหมแต่นี่มันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้มันชอบโผล่ตรงอื่นตลอดเลยอ่ะแบบโผล่แปลกๆอ่ะ
ฉันก็ว่างั้น ฉันว่านะต้องเป็นเพราะว่าเราไม่ทำตามกติกาแน่ๆเลยมันก็เลยโผล่ออกมาแบบนี้น่ะ
โอ้โอ้มันขี่คอกัน
เอา โอ้หลายตัวเชียวอย่างกับภาพซ้อนฉันนึกว่าฉันตาลายนะเนี่ย
ไปเร็วชายเกิลอย่ารอช้าอย่ารอช้าวิ่งแค่วิ่ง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 เพราะมันก็เริ่มวิ่งแล้วดูสิ
เฮ้ย
นั่นไงโอ
แยกล่าง
้มา
แยกล่าง
แห่มาเป็นกองทัพอัชราลา
ว้าวบันนี่
กระโดด
หลอน หลอนเกินไปหลอนเกินไป
เร็วชายเกิลมาเต็มเลย
หลอนเกินไปบันนี่บันนี่ฉันว่าเราแยกกันเราแยกกัน
มาเต็มเลย โอ้ ชายเกิลไปนะเธอไม่รอดแน่เธอไม่รอดแน่
ฉันรอดฉันต้องรอด
ฉันสาบานได้ฉันสาบานได้เธอไม่รอดแน่
โอ้ เฮ้ยฉันต้องรอดฉันต้องร้อด
โอ ไม่ชายเกิลนั่นไง้บัดดี้บอกแล้วเธอไม่อ้าวบัดดี้ก็ไม่รอด
โอ โอ้โหโอ้โหโอ้โหบันนี่ฉันเห็นมันเต็มเลยน่ะมันอยู่ทุกซอกทุกมุมมันอยู่ทุกซอกทุกมุม
ชายเกิล จริงด้วย 3 2 1เกิด
ฉันมาแล้วไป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 แล้ว
ไปเร็ว โอ้มันเล็ดรอดมาตัวหนึ่งชายเกิลอยู่ข้างหลังบัดดี้แล้ว
ว้ายข้างหน้าก็มี
ว้าว
ลงเขาวงกตก่อนเลย
ว้าวว้าวไม่กอดไม่รอด
บันนี่ ฉันว่าถ้ามันเยอะขนาดนี้เราต้องแยกกันวิ่งแยกกันเดินแล้วแหละเราน่าจะรอดได้มากที่สุดโอ้โอ้
ไม่จริงใช่
บันนี่ โอ้ตอนนี้ฉันยังรอดอยู่นะมันความเป็นความจริง
ไม่จริงกระโดดหนี
เออมันเป็นความจริงมันเป็นความจริง
โอเคบันนี่รอดแล้วบันนี่รอดแล้วบันนี่รอดแล้ว
โอ้ฉันก็หลงทางฉันก็เริ่มหลงทางโอ้ไอ้โอ้เอาไอ้โอ้เอาตายแล้ว
บันนี่รอดแล้ว นั่นไง บันนี่บอกแล้วไม่รอดชายเกิล
โอ้ยเยอะเกินไปน่ะ
รีบเกิดด่วนๆรีบเกิดด่วนๆ
หุยมันไม่อยู่ตรงนี้มันไปอยู่ในหอคอยกันหมดไม่ใช่หอคอยสิมันอยู่ในเขาวงกตกันหมด เฮ้ย
มันตามบันนี่มาไงชายเกิล
ไหนฉันขอส่องดูหน่อยสิมันต้องกระโดดจัดการเธออยู่แน่ๆเลยไม่เห็นมีเลยน่ะ
ไม
ฉันเห็นแต่เธอกระโดดอ่ะโอ้ฉันเห็นมัน่แล้ว
่ ไม โอ้ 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 very good
ตลกจังเลยนะ
ไม่ตลกแล้วชายเกิลฉันไม่ตลกด้วยนะฉันบอกไว้ก่อนเลย
ฉันไม่ตลกเหรอฉันเห็นเธอเมื่อกี้มันดูตลกตลกโอ้มันกำลัง
ไม่ตลกชายเกิล
โอ้มันกำลัง มาหาฉัน กำลังมาหาฉัน
ก็แล้วแต่ชายเกิลอ่ะบันนี่บินแล้วนะ
เฮ้ย
ชายเกิลเร็ว
บันนี่ว้าย
มาขึ้นเครื่องบินกัน ชายเกิลรีบเกิดเร็วขึ้นเครื่องบินเร็ว ขึ้นเลย
คือแล้ว
บิน
ไปเลย
เย้ <laughs> เราหนีมันอยู่ <laughs>
โอ้โห ยยังกะมดยัวเยี้ยเลยนะบันนี่
จริงด้วยชายเกิล
โหยนี่โชคดีนะที่เธอยังมีเฮลิคอปเตอร์ลำนี้น่ะ
โอ้โห เราบินไปไหนดีอะชายเกิลขึ้นหอคอยก็คงจะลำบากนะบันนี่ว่า
นั่นสินั่นสิ ตรงไหนดีล่ะตรงไหนจะปลอดภัยตรงไหนจะรอดน่ะ
ฉันว่าบินแบบนี้ไปเรื่อยๆดีกว่า
โอ้ก็ดีเหมือนกันนะแต่อยู่บนท้องฟ้าระวังฟ้าผงฟ้าผ่านะโอ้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 บันนี่ทำไมปีกเครื่องบินไปไหนปีกเฮลิคอปเตอร์ไปไหน
อ๋อ Mayday Mayday ชายเกิลรีบลงจากเครื่องบินก่อน
โอ้ โอ้
อยู่ๆปีกกับเครื่องบินไม่สัมพันธ์กัน
เอาตายแล้วทำไงกันดีอะ
ไปรีบขึ้นหอคอยก่อน ก่อนที่พวกมันจะมา
โอ้
<laughs>
ไม่รอดอยู่ดีใครจะเอาชีวิตรอดจากเขาวงกตนี้ได้บ้างเนี่ย
นั่นน่ะสิชายเกิล